แล้วก็ได้มาประมาณนี้นะครับผมแล้วก็วันนี้ทางคุณลุงกับคุณป้าก็แวะมาที่บ้านนะครับผมมาสักครู่หนึ่งแล้วก็กลับนะครับผมก็สรุปก็คือตรงนี้เป็นเอกฉันท์เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ทำประตูนะครับผมเปลี่ยนเป็นประตู ไม่เอาเป็นหน้าต่างนะครับผม คุณลุงคุณป้าตามใจลูกชายนะครับผมกับทางน้องสาวของคุณป้านะครับผมก็เลยเอาเป็นหน้าต่างนะครับผมก็มีส่วนต่างกันไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการสั่งตัวที่เป็นหน้าประตูมานะครับเพื่อแทนเป็นหน้าต่างบานยาวนะครับผม แล้วก็ปรับเปลี่ยนแผนคือตรงนี้คุณลุงคุณป้าบอกไม่ต้องรื้อนะครับผมเอาไว้เหมือนเดิมแต่ว่าตอนที่เรารื้อตั้งร้านออกให้ตั้งเสาไว้นะครับผมแล้วก็ห้องน้ำตอนแรกว่าจะต้องรื้อไม่ต้องรื้อนะครับปล่อยเอาไว้เหมือนเดิมนะครับผม เพียงแต่ว่าขอให้ทำอย่างอื่นเพิ่มเติมตามนี้นะครับ